สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในบทเรียนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยของชั้นป.1 นะคะ วันนี้คุณครูก็มีความรู้สาระมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีต่อโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนมไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทองคนนิยม นอหนูควักไฟบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนมไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทองคนนิยม นอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทางพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
เรียนออนไลน์กับครูเก๋นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะมาเรียนเรื่องหน้าที่ของพยัญชนะไทยนะคะใน EP ที่2นะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนนะคะจะไปเรียนในเรื่องของหน้าที่นะคะของพยัญชนะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาทบทวนเกี่ยวกับ รูปและเสียงของพยัญชนะนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนไปเมื่อ EP ที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันค่ะ พยัญชนะไทยนะคะจะมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของพยัญชนะไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันทีละตัวนะคะ ดูตัวแรกนะคะ อันนี้ที่คุณครูจุดนะคะ อันนี้คือกอไก่นะคะกอไก่นะคะ อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอนะคะ จอจานอ่านว่าจอ ชอชิงอ่านว่าชอ ชอช้างอ่านว่าชอนะคะ ต่อมานะคะ ซอโซ่อ่านว่าซอนะคะ คนละเสียงกันนะ อันนี้นะคะอ่านชอเชออ่านว่าชอนะคะ ออกเสียงเหมือนชอช้างนะคะ ต่อมานะคะยอหญิงนะคะ ยอหญิงอ่านว่ายอนะคะ ยอหญิงเนี่ยจะออกเสียงเหมือนยอยักษ์นะคะ ต่อมาดอชดานะคะ ออกเสียงนะคะ เวลาออกเสียงอ่านว่าดอนะคะ ออกเสียงเหมือนดอเด็กนะคะ ต่อมา ตอปะตักนะคะ ตอปะตักอ่านว่าตอนะคะ ออกเสียงเหมือนตอเต่านะคะ ถอฐานนะคะ ถอฐานอ่านว่าถอนะคะ ออกเสียงเหมือนถอถุงนะคะ ต่อมาทอมนโทนะคะ ทอมนโทจะออกเสียงเหมือนทอทหารนะคะ อ่านว่าทอนะคะ ต่อมาทอผู้เฒ่านะคะ ทอผู้เฒ่า ออกเสียงเหมือนทอทหารเหมือนกันค่ะ อ่านว่าทอนะคะ นอเนน อ่านว่านอนะคะ ออกเสียงเหมือนนอหนู ต่อมานะคะดอเด็ก ออกเสียง อ่านว่าดอนะคะตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอนะคะ ทอทหารอ่านว่าทอนะคะทอทหารเนี่ยก็จะมีเสียงที่เหมือนกับทอทหารอย่างที่คุณครูพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะมี ทอผู้เฒ่านะคะที่ออกเสียงเหมือนทอทหารนะคะทอมณโฑนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ทอธงนะคะ ออกเสียงทอนะคะ เหมือนทอทหารนะคะ ต่อมาก็จะเป็นนอหนูออกเสียงอ่านว่านอนะคะบอใบไม้อ่านว่าบอปอปลาอ่านว่าปอนะคะพอพึ่งอ่านออกเสียงว่าผอนะคะฟอฟ้าอ่านออกเสียงว่าฝอ พอพานอ่านออกเสียงว่าพอนะคะ ต่อมานะคะฟอฟันนะคะฟอฟันก็จะอ่านออกเสียงว่าฟอนะคะพอสำเภาอ่านออกเสียงว่าพอนะคะ อ่านออกเสียงเหมือนกันกับพอพานนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมอม้านะคะ อ่านว่ามอ ยอยักษ์นะคะ อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอนะคะ รอเรือเวลาเราอ่านนะคะเวลาที่เราเนี่ยอ่านรอเรือนะคะ เราจะต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะ แต่ถ้าลอลิงนะคะ อ่านว่าลอไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ วอแหวนอ่านว่าวอ สอสลาอ่านว่าสอนะคะ อันนี้สอสลานะคะจะอ่านออกเสียงเหมือนกันกับสอเสือค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะสอบฤษีนะคะ อ่านว่าสอนะคะ เหมือนสอเสือ สอเสืออ่านว่าสอนะคะ หอหีบอ่านว่าหอนะคะ ลอจุฬานะคะ อ่านว่าลอเหมือนกับลอลิงนะคะออ่างอ่านว่าอนะคะ และตัวสุดท้ายตัวที่ 44 นะคะฮอนกฮูกนะคะ อ่านว่าฮอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพยัญชนะไทยนะคะ ทั้งหมด 44 ตัวนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ อย่างที่คุณครูบอกไปนะคะ ปัจจุบันเราจะใช้เพียงแค่ 42 ตัวนะคะ ตัวที่ไม่ได้ใช้แล้วก็จะมีขอขวดและก็คอคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขอขวดนะคะ ที่เราเลิกใช้ไปแล้วนะคะ และก็คอคนเราได้เลิกใช้ไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ของพยัญชนะนะคะ พยัญชนะไทยทั้งหมด 44 ตัวเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หน้าที่ของพยัญชนะไทยนะคะ 1 นะคะทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ 2 ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด 3 ทำหน้าที่เป็นสระ และ 4 ทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบของสระนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนนะคะมารู้จักหน้าที่ของพยัญชนะไทยแต่ละข้อที่เราได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมด4ข้อนะคะที่เราได้ยกมา4ข้อนะคะ เริ่มจากข้อที่1นะคะ ข้อที่1นะคะทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะพยัญชนะไทยทุกตัวนะคะสามารถทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นได้นะคะพยัญชนะต้นคืออะไรนะคะพยัญชนะต้นคือพยัญชนะ ที่อยู่ข้างหน้าสระนะคะเราเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะยกตัวอย่างนะคะคำแรกนะคะคุณครูยกตัวอย่างคำว่าจานนะคะ จอ อา ขอโทษทีค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ขอลบแป๊บหนึ่งจอ อา ไม่มาแป๊บหนึ่ง อานะคะสระอา นอหนูนะคะจออานอจานนะคะนักเรียนดูนะคะคำว่าจานนักเรียนลองดูสิคะว่าพยัญชนะ ของคำว่าจานเนี่ยมีกี่ตัว มีพยัญชนะตัวแรกนะคะก็คือจอจาน ตัวที่สองคือนอหนูนะคะทีนี้เรามาดูว่า พยัญชนะต้นอย่างที่คุณครูบอกไปพยัญชนะต้นจะอยู่ข้างหน้าสระ ตรงกลางนะคะตรงกลางตรงนี้กลางตรงนี้คือสระอานะคะทีนี้เรามาดูว่า อยู่ข้างหน้าสระมีตัวอะไรที่อยู่ข้างหน้าสระ ก็คือจอจานนะคะมีจอจานอยู่ข้างหน้าสระนะคะอันนี้คือจอจานนะคะจะอยู่ข้างหน้าสระนะคะเราเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะฉะนั้นคำว่าจานจออานอจานนะคะจอจานคือพยัญชนะต้นนะคะต่อมาค่ะ ยกตัวอย่างข้อต่อมานะคะ ข้อต่อมานะคะยกตัวอย่างคำว่า ใจนะคะจอ คำว่าใจ หัวใจหรือใจนะคะเวลาเราเขียนคำว่าใจนะคะเราจะเขียนสระไว้ข้างหน้าสระไอจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะแต่ เวลาเราสะกดนะคะจอไอ ใจ จอไอใจเวลาเราสะกดเราจะสะกดจอจานมาก่อนใช่ไหมคะแสดงว่าพยัญชนะต้นของคำว่าใจก็คือจอจานนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของ พยัญชนะไทยนะคะที่ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะต่อมานะคะมาดูข้อต่อมากัน ข้อต่อมานะคะพยัญชนะนะคะที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเมื่อกี้เรารู้ว่า พยัญชนะต้นคืออะไรแล้ววันนี้นะคะทีนี้เรามาดูว่าตัวสะกดเนี่ยคืออะไรนะคะ อย่างที่คุณครูบอกไปนะคะพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้าสระเราเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะแต่พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังสระนะคะเราเรียกว่าตัวสะกดนะคะยกตัวอย่างคำแรกนะคะ เอาง่ายๆเลยคำว่าจานเมื่อสักครู่นะคะจอ อานอจานนะคะอย่างที่คุณครูบอกไปมีพยัญชนะอยู่2ตัวก็คือจอจานกับนอหนูนะคะอันแรก จอจานเนี่ยอยู่ข้างหน้าสระเราเรียกว่าพยัญชนะต้นไปแล้วนะคะมาดูตัวสะกดนะคะตัวสะกดจะอยู่ข้างหลังสระเสมอนะคะ นักเรียนก็มาดูว่าสระคือสระอา สระอานะคะตัวที่อยู่ข้างหลังสระอาก็คือนอหนูฉะนั้นนอหนูคือตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกกันนะคะจอ อานอจานฝึกออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะจอ อานอจานนะคะ จอจานนะคะสระอาและก็นอหนูนะคะอ่านว่าจานนะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งนะคะคำว่า ขายนะคะขอ อายอ ขอโทษทีค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ คำว่าขายนะคะขออายอขายนะคะ ยอยักษ์นะคะ คำว่าขายนะคะคำที่เป็นตัวสะกดนะคะก็คือตัวอะไรคะ ขอไข่ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะคำที่เป็นตัวสะกดพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดนะคะนั่นก็คือยอยักษ์นะคะเพราะว่ายอยักษ์อยู่ข้างหลังสระนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าที่ของพยัญชนะนะคะที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวสะกดจะอยู่ข้างหลังสระนะคะ มาดูข้อต่อมานะคะข้อที่3ข้อที่3นะคะทำหน้าที่เป็นสระนะคะคุณครูยกตัวอย่างเช่น พยัญชนะวอแหวนกับออ่างนะคะที่ทำหน้าที่เป็นสระทำหน้าที่เป็นสระยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น คำว่าขวด ขอ อัว ดอ ขวด วอแหวนในที่นี้นะคะวอแหวนเดี๋ยวคุณครู วอแหวนนะคะวอแหวนตัวที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะคือสระอัวนะคะคือสระอัวสระอัวถ้าเกิดมีตัวสะกดนะคะจะลดรูปนะคะเหลือแค่วอแหวนตัวเดียวนะคะวอแหวนในที่นี้ก็เลยทำหน้าที่เป็นสระอัวนะคะ มาดูต่อมานะคะคำต่อมา คำว่ากอด กอดกอดนะคะ คำว่ากอดนะคะ ดูตรงนี้นะคะตัวที่คุณครูทำสีแดงไว้นะคะออ่างตัว ตรงกลางนะคะที่คุณครูทำสีแดงไว้นะคะ คือสระอนะคะไม่ใช่พยัญชนะ คือสระนะคะไม่ใช่พยัญชนะนะคะออ่างในที่นี้เป็นสระนะคะเราเรียกว่าสระอนะคะกอดกอดนะคะ ต่อมา คำว่าสวยนะคะสออัวยอสวยนะคะวอแหวนในที่นี้ก็ทำหน้าที่เป็นสระอัวนะคะทำหน้าที่เป็นสระอัวอย่างที่คุณครูบอกไปสระอัวถ้ามีตัวสะกดนะคะจะลดรูปนะคะเหลือแค่วอแหวนตัวเดียวนะคะ ตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ บออัวกอบวกนะคะอันนี้ก็เป็นสระอัวเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพยัญชนะนะคะอย่างที่นักเรียนเห็นนะคะที่ทำหน้าที่เป็นสระเนาะต่อมานะคะมาดูข้อที่4กัน ข้อที่4นะคะทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบของสระนะคะ อย่างเช่น ยอยักษ์กับวอแหวนนะคะ นักเรียนดูนะคะสระอันแรกนะคะสระเอียคุณครูยกตัวอย่างเช่นสระเอียนะคะสระเอียนะคะก็จะมีส่วนประกอบของสระนะคะก็จะมี a e ยอนะคะสระเอียนะคะ ยอยักษ์ที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะคะไม่ใช่พยัญชนะต้นและไม่ใช่ตัวสะกดนะคะยอยักษ์ตรงนี้เราเรียกว่าส่วนประกอบของสระนะคะคือสระเอียนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าเปียปอเอียเปียนะคะปอเอียเปียปอป้าคือพยัญชนะต้นนะคะส่วนยอยักษ์ตรงนี้นะคะไม่ใช่ตัวสะกดนะยอยักษ์ตรงนี้นะคะเป็นส่วนประกอบของสระเอียนะคะ ซึ่งสระเอียนะคะก็จะมี a e และก็ยอนะคะเป็นส่วนประกอบนะคะคำต่อมานะคะ พยัญชนะตัวต่อมานะคะก็คือสระ เอือนะคะ a อืออนะคะ สระเอือนะคะออ่างในที่นี้นะคะก็ไม่ใช่พยัญชนะต้น ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะแต่เป็นส่วนประกอบของสระเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าเสือนะคะสอเอือเสือ รอเอือเรือ พอเอือเพื่อเพื่อไม้เอกเพื่อนะคะ ต่อมานะคะสระอัวนะคะ สระอัวนะคะอย่างที่คุณครูบอกไปนะคะวอแหวนนะคะก็จะเป็นส่วนประกอบของสระนะคะสระอัวนะคะถ้าเกิดมีตัวสะกดนะคะก็จะลดรูปเหลือแค่วอแหวนตัวเดียวนะคะฉะนั้นวอแหวนในที่นี้นะคะ ก็เป็นส่วนประกอบของสระนะคะไม่ใช่ทั้งพยัญชนะต้นและไม่ใช่ทั้งตัวสะกดนะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าตัว วัว และคำว่าบัวนะคะ จบไปแล้วนะคะกับการเรียนในเรื่องของการทำหน้าที่ของพยัญชนะไทยนะคะนักเรียนพอจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมคะถ้าเกิดนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะในเอกสารประกอบการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะในหน้าที่ 5 และหน้าที่ 6 นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ 5 และหน้าที่ 6 นะคะเสร็จแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันตอประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทองคนนิยม นอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพย องออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอหนูควักไฟบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ